ครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆชาว FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ ครับเช่นเดิมนะครับพบกับอ๊อด สมจิต ดิษภักดี หรือเป็น KTO Academy เอาเกร็ดความรู้เอาความเทคนิคเอาการทำงานเอารูปแบบของงานคัดหรืองานตัดในสไตล์วินเทจหรือเป็นแนวของผมชายนะครับมาเผยแพร่มาแชร์นะครับ4ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว 4 ช่องทางนะครับศึกษาหรือพัฒนาการได้ฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายส่วนเข้ามาแล้วเป็นกำลังใจออสด้วยนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดการแจ้งเตือนกดรูปหัวใจเราขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะครับเป็นพลังใจอย่างหนึ่งที่ทำให้ออสและทีมงานนะครับเดินหน้าก้าวต่อไปงานคัดงานตัดในกึ่งลักษณะของวินเทจที่ออสไล่เก็บลักษณะกรอบของทรงความหมายก็คือการใช้หวีบางไล่เก็บขอบลายชายแนวตั้งแต่จรหรือไล่ลักษณะของขอบผมจนอยู่ลักษณะของกึ่งกลางคิ้วปลายลายชายแนวที่เราใช้ clipper หรือหวีรองนะครับโดยการไล่หรือเก็บลักษณะขอบของทรงอันนี้เป็นเทคนิคเป็นการทำงานที่ออสและทีมงานนะครับนำมาสร้างสรรค์นะครับจากขอบลายชายแนวในโซนของซีกด้านหน้าออสขยับมาในโซนของซีกด้านหลังความหมายก็คือกรอบลายชายแนวในโซนของซีกด้านหลังที่เราคัดหรือตัดลักษณะของความทุยปลายลายชายแนวที่เราไล่หรือเก็บลักษณะขอบของทรงปลายลายชายแนวที่เราการขอบหรือแต่งขอบลักษณะของหลังหูหรือกึ่งลักษณะของคอเคลียร์อันนี้เป็นเทคนิคเป็นการทำงานที่ออสและทีมงานนะครับนำมาเผยแพร่มาแชร์เพื่อนน้องหรือชาว FC ทุกท่านที่ท่านเข้ามารับชมนะครับลองศึกษาลองพัฒนานะครับเอาแนวทางงานคัดหรืองานตัดต่างๆได้ทั้ง4ช่องทางส่วนการเก็บขอบลายชายแนวหรือตีนผมปลายลายชายแนวที่เราต้องการให้ smooth หรือการไล่กรอบลักษณะของทรงอันนี้ก็คือเป็นแนวทางหรือหลักการส่วนการกันขอบที่เรากลับหวีหรือการกันในโซนของซีกด้านล่างปลายลายชายแนวที่เราวางหวีหรือการตั้งฉากในกึ่งลักษณะ straight หรือเป็นแนวของเส้นตรงกรอบลายชายแนวหรือการวางหวีในกึ่งลักษณะของพีระมิดเพื่อไล่กรอบลายชายแนวหรือการโค้งมนลักษณะของโหนกหลังปลายลายชายแนวที่เราเก็บหรือการไล่ลักษณะของความทุยกรอบลายชายแนวหรือการกันขอบหรือการแต่งกรอบลักษณะของทรงอันนี้คือเป็นเทคนิคหรือการทำงานส่วนการทิมการเล็มหรือการโค้งมนลักษณะของโหนกหลังความหมายก็คือรูปมงกุฎรูป heart ในโซนของโหนกหลังอันนี้เราต้องการขอบลายชายแนวเขาออกมาได้ smooth หรือลักษณะของความกลมกลืนจบงานออสมาเก็บในโซนของซีกด้านซ้ายปลายลายชายแนวที่เราวางหวีในกึ่งของ straight หรือเป็นแนวของเส้นตรงกรอบลายชายแนวที่เราโค้งมนลักษณะของหลังหูห ปลายลายชายแนวที่เรากันหรือการแต่งกรอบลักษณะของทรงกรอบลายชายแนวที่เราใช้หวีบางกันหรือการตกแต่งลักษณะของทรงปลายลายชายแนวที่เราใช้หวีหรือการไล่กรอบลักษณะของปลายลายชายแนวหรือลักษณะของการไล่หรือเก็บลักษณะของหลังหูหรือลักษณะกึ่งของคอเคียอันนี้ก็คือการทำงานจบงานออสมากัน <coughs> หรือมาแตกขอบนะครับหรือการใช้เป็น clipper กันหรือตกแต่งลักษณะของทรงเสร็จแล้วเรามาใช้หวีนะครับหรือการวางกรอบลักษณะของทรงเพื่อให้ปลายลายชายแนวหรือที่เราการขอบออกมากึ่งลักษณะของความสวยงามอันนี้เป็นเทคนิคเป็นการทำงานที่ออสและทีมงานนะครับนำมาสร้างสรรค์จบงานออสมาโค้งมนลักษณะของหลังหูความหมายก็คือปลายลายชายแนวหรือหลังหูหรือกึ่งลักษณะของคอเคียกรอบลายชายแนวที่เราโค้งมนเข้าหาโหนกหลังปลายลายชายแนวที่เราไล่หรือเก็บลักษณะของความทุยกรอบลายชายแนวที่เลือกเก็บในโซนของปีกข้างเพื่อให้ปลายลายชายแนวเข้ามา smooth หรือลักษณะของความกลมกลืนครับเพื่อนน้องตลอดจนชาว FC ทุกท่านลองศึกษาลองพัฒนานะครับหรือเอาแนวทางหลักการต่างๆที่ออสแพนหรือแชร์4ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว4ช่องทางนะครับศึกษาหรือพัฒนากันได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับส่วนเข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจออสด้วยนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดการแจ้งเตือนกดรูปหัวใจแล้วขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะครับเป็นพลังใจอย่างหนึ่งที่ทำให้ออสและทีมงานนะครับเดินหน้าก้าวต่อไปงานคัดงานตัดในลักษณะของกรอบทรงความหมายปลายลายชายแนวที่ออสใช้เป็นหวีรองหรือการเก็บลักษณะของทรงส่วนปลายลายชายแนวในส่วนของซีกด้านบนที่เราใช้หวีหรือการขอบหรือการไล่ลักษณะของเสยปลายลายชายแนวที่เราใช้กรรไกรไล่หรือเก็บลักษณะของทรงอันนี้ก็คือเป็นเทคนิคหรือการทำงานส่วนจบงานออสมาเช็คหรือเก็บลักษณะของการไล่ลักษณะของทรงอันนี้ก็คือแนวหลักฐานที่ออสแพนหรือแชร์ไป4ช่องทาง TikTok เพียงท่านแอดเอกมครับ SOMJIT ออสสมจิตหรือออส TikTok ตรงนี้ศึกษาหรือพัฒนาหรือเรียนรู้ได้ทางช่อง TikTok ส่วนทาง Facebook หรือ Facebook Live Everyday เพื่อนน้องหรือชาว FC ทุกท่าน ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษา เรียนรู้กันได้ทางช่อง Facebook อาจจะเป็นครั้งหนึ่งที่ออสประสบความสำเร็จ ความหมายก็คือเป็นแชมป์ผมสุภาพบุรุษ หรือเป็นแชมป์ผมชายในแนว hair freestyle ความคิดสร้างสรรค์ ตอนนั้นงานจัดที่เซ็นทรัลลาดพร้าวออสดีใจมากนะครับ ต้องยอมรับความจริงว่าเราได้เป็นกึ่งของซาลอน หรือเป็นแนวของผมหญิง แต่เรามีโอกาสชนะเลิศนะครับ หรือเป็นแนวของผมชายฟรีสไตล์สิ่งที่ดีเลิศที่สุดก็คือการได้ถ้วยจากพระท่านนายกรัฐมนตรีตอนนั้นเป็นนายชวนหลีกภัย อันนี้เพื่อนพ้องหรือชาว FC ทุกท่านมีการตอบขามมีการชื่นชม ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ท่านยังรัก และยังติดตามในรายการอาจารย์อ๊อดสอนตัดผม KTO Academy กันอยู่ และออสยังมีการแพนแย่ไปทางช่อง YouTube เพื่อนน้องหรือการ หรือเข้ามารับชมอย่าลืมนะครับ ทางช่อง YouTube ที่อ๊อดแพนได้แชร์ไปประมาณ 1,700 EP ก็คือ 1,700 กว่าตอน ไปศึกษา ไปเรียนรู้ไปพัฒนาหรือหลักการต่างๆ ได้ทางช่อง YouTube ก่อนเข้าไปพิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับทาง YouTube อาจจะเรียนผมหญิงผมชายงานเกล้าผมงานแต่งหน้า ทุกรูปแบบแขนงของงานเสริมสวยที่อ๊อดแพนหรือแชร์ไปทางช่อง YouTube ไปเลือกวิชาที่ท่านชอบ อาจจะชอบทั้งผมหญิงผมชายงานเกล้าผมงานต่างๆ ได้ทางช่อง YouTube ตรงนี้ถือว่าเรามาศึกษาหรือพัฒนากันได้ทางช่อง YouTube ก่อนเข้าไปพิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับทาง YouTube แล้วอ๊อดยังมีน้องใหม่นะครับมาแรงคือทางช่องเรียว ตรงนี้เขา open นะครับหรือเปิดกว้าง เชิญชวนดีกว่านะครับ ไปเพื่อนให้น้องแขนงของสายวิชาชีพ เข้ามาคอนเทนต์หรือ present งานกันได้ตรงช่องเรียวครับพบกันเจอกันนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับสวัสดี